เปิดโผแปดผู้เล่นเข้าชิงรางวัลดาวรุ่งยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีกมีทั้งสามประสานกองหน้าจากแมนยูไนเต็ดและจอมแอสซิสต์จากลิเวอร์พูล พรีเมียร์ลีกเปิดรายชื่อแปดนักเตะที่เข้าชิงผู้เล่นดาวรุ่งยอดเยี่ยมประจำฤดูกาลออกมาเป็นที่เรียบร้อยเมื่อวันศุกร์ที่เจ็ดสิงหาที่ผ่านมา นำมาโดยเทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แบ็คขวาจากลิเวอร์พูล มาคารัสฟอร์ด อองโตนี่มาซิยาวและเมสันกรีนวูด สำหรับนักเตะที่ได้ลุ้นรางวัลนี้ต้องอายุ ยี่สิบสาม ปีหรือต่ำกว่าตอนออกสตาร์ทซีซั่น และเปิดให้แฟนบอลเข้าโหวตเลือกจนถึงวันจันทร์ที่สิบสิงหานี้ ก่อนนำคะแนนไปรวมกับกรรมการผู้เชี่ยวชาญโดยแปดคนที่เข้าชิงมีดังนี้ หนึ่ง เทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์จากลิเวอร์พูล นี่คือนักเตะกำลังสำคัญของลิเวอร์พูลที่ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกหลังทำไป สิบสาม แอสซิสต์และยิงไป สี่ ประตู สอง แจ็คกิลลิตจากแอสตันวิลล่า กิลลิตที่เวลานี้อายุ ยี่สิบสี่ เป็นกัปตันทีมแอสตันวิลล่าโดยตลอดซีซั่นทำไป แปด ประตูกับอีก หก แอสซิสต์และมีส่วนสำคัญที่ช่วยให้สิงห์ผงาดรอดตกชั้น สาม เมสันกรีนวูดจากแมนยูไนเต็ด กองหน้าวัย สิบแปด ปีแจ้งเกิดเต็มตัวในฤดูกาลนี้หลังยิงในพรีเมียร์ลีกไป สิบ ประตูแม้ลงตัวจริงเพียงแค่ สิบสอง นัดจากที่ได้เล่น สามสิบเอ็ด เกมก็ตาม สี่ ดีนเฮนเดอร์สันจากเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดยืมนายทวารรายนี้มาจากแมนยูไนเต็ดและเจ้าตัวก็ทำผลงานได้เยี่ยมเก็บไป สิบสาม คลีนชีทเซฟไป เก้าสิบเจ็ด ครั้งช่วยให้ดาบคู่จบอันดับ เก้า ของตาราง ห้า อองโตนี่มาซิยาวจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ดาวยิงชาวฝรั่งเศสที่เวลานี้อายุ ยี่สิบสี่ ปีทำไป สิบเจ็ด ประตูกับ หก แอสซิสต์จาก สามสิบสอง เกม ส่งผลให้ยอดรวมยิงในพรีเมียร์ลีกทะลุ ห้าสิบ ลูกไปแล้ว หก เมสันเมาท์จากเชลซี กองกลางวัย ยี่สิบเอ็ด ลงเล่นเป็นตัวจริงในพรีเมียร์ลีกให้เชลซีไป สามสิบสอง จาก สามสิบเจ็ด นัด โดยทำได้ เจ็ด ประตูและ ห้า แอสซิสต์ เจ็ด คริสเตียนพูลิซิชจากเชลซี ดาวเตะอเมริกันวัย ยี่สิบเอ็ด ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมกับการมาเล่นในพรีเมียร์ลีกปีแรกหลังซัดไป เก้า ประตูกับอีก สี่ แอสซิสต์ แปด มาคาราฟอร์ดจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด กองหน้าทีมชาติอังกฤษวัย ยี่สิบสอง ยิงประตูในพรีเมียร์ลีก สิบเจ็ด ลูกและทำไปอีก เจ็ด แอสซิสต์ เดลี่สตาร์สื่อของอังกฤษเปิดเผยว่าเอเวอร์ตันเตรียมงบ สิบ ล้านปอนด์เพื่อซื้อดิเอโก ดาโลแบ็กของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาร่วมทีม แข่งวัย ยี่สิบเอ็ด ปีเป็นแค่ตัวสำรองในรั้วโอลด์แทฟฟอร์ดหลังจากที่ทีมคว้าอารอนวานบิซาก้ามาร่วมทีมในฤดูกาลนี้ โดยได้โอกาสลงสนามเพียง สิบเอ็ด เกมเท่านั้นในทุกรายการ ล่าสุดสื่อแดนผู้ดีเปิดเผยว่าคาร์โล อันเชลอตติ พร้อมเบิกเงินสโมสร สิบ ล้านปอนด์เพื่อซื้อตัวแข้งชาวโปรตุเกสรายนี้มาร่วมทีมในตลาดซัมเมอร์ เพื่อให้เข้ามาเป็นกำลังหลักของทีม หลังจากเลตันเบนแขวนสตั๊ด ส่วนเชมัสโคแมนก็อายุเลยเลขสามแล้ว ดาโลย้ายจากปอร์โตมาค้าแข้งกับปีศาจแดงในปี สองพันสิบแปด ด้วยค่าตัว สิบเก้า ล้านปอนด์ โดยสามารถเล่นได้ทั้งแบ็คขวาและแบ็คซ้าย โอเลกุน่าโซชา กุนซือของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทาบสถิติของสโมสรในด้านการส่งนักเตะจากอะคาเดมี่ประเดิมสนามกับทีมเยอะที่สุดต่อหนึ่งฤดูกาล โดยก่อนหน้านี้คนเดียวที่เคยทำแบบเขาได้ก็คือเซอร์แมสบาร์บี้ โอเลกุน่าโซชาผู้จัดการทีมแมนยูไนเต็ดยอดสโมสรแห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ทาบสถิติของปีศาจแดงในด้านการให้โอกาสนักเตะจากอะคาเดมี่ได้ประเดิมสนามกับทีมมากที่สุดในหนึ่งฤดูกาลจำนวน แปด คน หลังจากที่ส่งเทแดนแมนกี้ลงสนามในเกมยูฟ่ายูโรปาลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนัดที่สอง ที่เอาชนะลิ้น สองหนึ่ง เมื่อวันพุธที่ ห้า สิงหาที่ผ่านมา แข่งจากอะคาเดมี่คนแรกที่โซชาให้ประเดิมสนามกับทีมในฤดูกาลนี้ก็คือเบรนดอนวิลเลียม แบ็กซ้ายชาวอังกฤษ ซึ่งนอกจากวิลเลียมกับเมนกี้แล้วนั้น อีก หก คนที่ได้ลงเล่นกับชุดใหญ่แมนยูไนเต็ดเป็นครั้งแรกในฤดูกาลนี้ก็คือดิซอนเบอร์นาร์ด เอธานแลด ดีแลนเลวิส เอธานกาแบร์ ลากี้ลามาซานี และดีมานี่เมลเลอร์ ทั้งนี้คนที่ครองสถิตินี้แบบเดี่ยวๆก่อนหน้าที่โซชาจะทาบได้ก็คือเซอร์แมชบาร์บี้ ตำนานผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โดยเขาทำเอาไว้เมื่อฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง ซึ่งหนึ่งในคนที่ได้ประเดิมสนามในทีมในซีซั่นนั้นก็คือดันแคนเอ็ดเวิร์ด ดาวเตะพรสวรรค์สูงที่เสียชีวิตจากโศกนาฏกรรมมิวนิกเมื่อปี หนึ่งเก้าห้าแปด นั่นเอง